ครับ
แล้วผมปูตินสวนน้ำตามคีรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวนน้ำตามคีรี
ก็อยู่ที่
ค่ายกำนันครับ
กระบี่ ที่กระบี่เนาะที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างตอนนี้
มีพี่นิติกร พี่วุฒิกรครับช่วยปั้ม
ก็เพื่อ เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
172ครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยศอกมวยเดินครับ
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอ Facebook
ครับ
คงยังไม่เคยต่อยกันมั้งเคยต่อยไหมยังเนาะครั้งแรกเลย
ยังครับ ครับ
ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าแข็งแรงครับ
อ่ะวันนี้มาเจอ Facebook วางคิววางแผนให้ดี
<laughs> น่าจะตามสไตล์
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วก่อนเนาะเราไปแก้ไขวุฒิก็เบอร์เดียว
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อ้อมน้อย
ออมน้อยวันนั้นต่อยกับใคร
วันนั้นต่อยกับเพชรศิรินทร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
113ครับ
113นี่ต่อ114เนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง
ครับ สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินจุดหกครับ
จุดหกเดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับ
ช่อง7 สีเคยมาต่อยยัง
เคยมาหนึ่งครั้งครับ
อ๋อเคยมาแล้วไม่ตื่นเต้นแล้วนะวันนี้กลับมาใหม่อีกรอบนึง
ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยพร้อมมาชนะกับค่าย
ครับ ครับ
คุ้มมากี่กิโลนะ
4 กิโลได้ครับ
4 กิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ครับ 40 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็พี่น้องชาวภาคใต้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านเปิดหัวคู่แรกช่อง7
ครับ
สีด้วย
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ